ใหญ่ ของพวงมาลัยหวานชื่น เขาซื้อเวลา อบน้องไปเที่ยวไอ้ว่าจริงยิ่งกัน แต่กล่าวพี่ทมสุดพื้น
ลองลอง ลอง
ไม่รู้ค้างคืนหรือเปล่า ลืมแขกโต๊ะสี
อันนี้ตอนตักศิลา
แล้วหรือคนดีชื่อเก๋
สาริกามา ร่วมงาน อ่าปีใหม่เนาะ
กำลังไลฟ์สดครับ
ที่มา
ฉลองปีใหม่
กำลังไลฟ์สดครับพี่น้อง
คาเฟ่ คืน
กำลังไล่สดบ่
นี้ด้วยใจเงา
อ๋อผม
ไลฟ์สด
เงา
ช่อง YouTube ก็ตักศิลาสารคามด้วยพี่น้องเด้อขอมาชม
จิบเบียร์คนเดียว
หลักการจะเพิ่ง
คอยเก๋ด้วยใจซึมเศร้า
หลังปีใหม่นี่หรือว่าหยังีใดก็แล้วแต่ผมขออวยพรให้พี่น้องเด้อ
ไม่ม มาลัยของเจ้า เก๋ทิ้งเรา
อ่าอยู่ดีมีแห้งครับอันดับแรกก็คือสุขภาพแข็งแรง
นั่งเศร้า เดียวดาย
ร่ำรวยร่ำรวยมาที่หลังครับขออันดับแรกก็คือสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับอย่าจนมาที่หลังครับ
แม่มาจะเพ่ง
อยู่จังไดก็แล้วแต่คือกันเฮาสุขภาพแข็งแรงรวยมาเนี่ย อันนี้คือสาขาสองครับฟ้ารับตะวันครับ
<laughs>
อ่าพี่น้องมาจากเด็กก็ได้
ลุง ลุงมาเฮ็ดเพลงให้แน่ไอ้ลูกแค่ร้อง
หนุ่มนานครพนม
มันนั่นพ่อพ่อสั่งแสงเราโอ้ยมีเพลงผมมาก่อน
เบอร์ อ่าแล้วลองนะแล้วลองนะ
ขออนุญาตขออนุญาตผมเฮียเนี่ย
สร้างสิมาสกัดความดังของสามีมันก็พูดไปดอก อย่าดังไปเลยสิบ่ได้ดัง
อันนี้ก็ ตัวเลย
มา
อัน อันนกไปขายนกเขานะ
ว้า
เป็นน้ำเป็นน้ำเจ้าเอาเหล้าก่อนน่ะจะมาบ่ได้ดัง
ค่อยค่อยเอาไปค่อยเอาไป
หนุ่มนานครพนมคาราโอเกะพรศักดิ์ทองแสง
จ้า
หนุ่มนานครพนมคาราโอเกะพรศักดิ์ส่องแสง